ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเกริ่นกันนิดเนาะว่าเอ๊ะเราจะคุยกันเรื่องอะไร ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะผมรู้พูดพูดตรงๆเลยยอมรับตรงๆเลย สมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสัก ห้าปีสิบปีที่แล้วอ่ะเวลาเราเห็นสื่อโฆษณาอ่าบางทีที่เขาอยากจะให้เรา เขาอาจจะไม่ได้บอกตรงๆนะแต่เขาพยายามจะทำปลูกฝังทำให้เราเข้าใจอย่างนั้นว่า ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มขนมอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราเข้าไปร้านสะดวกซื้อหรือเข้าไปตามห้างสรรพสินค้านะ เราคลิกดูปุ๊บ อ่ะ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้แหละแต่รู้สึกดีรู้สึกว่าเฮ้ยกินแล้วไม่อ้วนเว้ย รู้สึกว่ากินไขมันเอ้ยไม่มีไขมันก็คือไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กินไปแล้วก็ไม่มีไขมันก็คือไม่มีพุง อ่าแต่ณวันนี้เนี่ยที่เรามีที่ที่ผมเนี่ยมีความรู้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถกกันตรงนี้กับพี่หมอต้นว่าตกลงไอ้ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในอาหารขนมเครื่องดื่มแม้กระทั่งอาหารสุขภาพอาหารคลีนอะไรก็แล้วแต่ที่พยายามจะ โฆษณานะครับที่ทำให้เราเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยตกลงจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินเข้าไปแล้ว มันไม่ทำให้อ้วนจริงหรือเปล่าครับพี่หมอต้น
อ่าคือถ้านับจากแคลอรี่เนี่ยไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำให้อ้วนนะครับ เอ้ยคือกินไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนี่ย ยังไงก็ไม่อ้วนแน่นอนเพราะว่าแคลอรี่มันไม่เยอะ
อืม
แต่สิ่งที่เราจะต้องดูมากกว่านั้นก็คือ น้ำตาลและแป้งที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันเท่าไหร่ บางครั้งเราอะไปดูแต่ว่าเฮ้ยไม่มีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฉันกินได้เรื่อยๆกินยังไงก็ไม่อ้วนแน่นอนเพราะว่าไม่มีไขมันเรามักจะเชื่อมโยงว่า อาหารที่เป็นน้ำมันหรือไขมันเข้าไปในร่างกายแล้วจะไปอยู่ที่พุง
อืม
แต่ความจริงไม่ใช่ สิ่งที่เข้าไปแล้วจะไปที่พุงก็คือแป้งและน้ำตาลกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน อินซูลินเปลี่ยน แป้งและน้ำตาลไปเป็นไขมันเก็บไว้ที่พุงครับ ตัวไขมันไม่กระตุ้นการหลั่งอินซูลิน มันเลยไม่ไปเก็บไว้ที่พุง อย่างมากก็ลอยอยู่ในกระแสเลือด
อืม
อ่าลอยอยู่ในกระแสเลือดเป็นคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้นเป็นไตรกลีเซอไรด์ที่สูงขึ้น แต่ถ้าเป็นแป้งและน้ำตาลเข้าไป มันจะเข้าไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ก่อน ถ้าเราเจาะเลือดหลังกินอาหารจะพบว่าไตรกลีเซอไรด์เลือดสูงมาก หลังจากนั้นพอฮอร์โมนอินซูลินหลั่งไอ้แป้งและน้ำตาลที่เปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์พวกนี้จะถูกเก็บไปไว้ที่พุงหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเรา เวลาดูผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ย ขึ้นมาอย่างเนี่ยนะครับเราอย่าไปดูแค่ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราจะต้องดูมากกว่าก็คือ น้ำตาลกี่กรัม
อืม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 
นะแม้จะน้ำตาลน้อยดูซิว่าสารให้ความหวานที่เขาใช้คืออะไร
อืม
คือจริงๆผมไม่อยากให้บริษัทคือโดยส่วนตัวคือกินโยเกิร์ตทุกเช้า แล้วก็จะพยายามหาตัวที่น้ำตาลน้อย พอน้ำตาลน้อยปั๊บมันจะไปตกกลุ่มโยเกิร์ตที่เป็นไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอดี มันก็เลยจะต้องบริโภคกลุ่มนั้น แต่คำถามก็เกิดขึ้นในใจตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้าโยเกิร์ตถ้วยนั้นไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
และไอ้ความที่เป็น creamy ความข้นๆหนืดๆมันคืออะไร
อืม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 
ถ้าใครลองเคยลองกินเวย์โปรตีน isolate whey protein นะครับ
อืม
ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต้องเป็นแบบนั้นครับ
อืม
คือเป็นเวย์โปรตีนเอามาละลายน้ำแล้วมันจะใสๆไม่มีความหนืดความข้น
อืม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  ไอความมันมันความแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะความแบบ
มันมันแน่นแน่นหนืดหนืด
อืม
มันเป็นคุณสมบัติของไขมัน
อืม
แล้วถ้าเขาสกัดไขมันแล้วบอกว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์จริงเนี่ย
อืม
แล้วความหนืดความข้นมันมาจากไหน
อืม นั่นสิเนาะ
ผมก็เลยไปค้นมา
อืม
เขาเรียกว่าสาร ทดแทนไขมัน
อืม
สารทดแทนไขมันก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกลุ่มโปรตีนและกลุ่มไขมัน ที่เราใช้กันเยอะมากๆก็จะเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตครับ อ่ะยกตัวอย่างว่าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นโยเกิร์ต ที่ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาเขียน ตัว สารปรุงแต่งครบถ้วน
อืม
อ่าหลายๆยี่ห้อถ้าลองถ้าท่านลองอ่านฉลากนะครับมันจะขึ้นตัวคำด้วยคำว่า ไอ เอ็น เอส
อืม
อย่างของบริษัทนี้นะครับก็จะมี ไอ เอ็น เอส หนึ่งสี่สี่สอง หนึ่งสี่สองสอง สี่สองแปด สี่หนึ่งห้า สี่ศูนย์เจ็ด
อืม
อันนี้คือสารสังเคราะห์ขึ้นหมดเลย
อืม
สังเคราะห์จากอาหารธรรมชาติอีกทีหนึ่งนะครับอ่ามาดูซิว่าเขาใส่อะไรบ้าง หนึ่งสี่สี่สองเนี่ยเป็น แป้งดัดแปลงเขาเรียกว่า modified starch
อืม
หนึ่งสี่สองสอง modified starch อีกเช่นเดียวกันแต่เป็นคนละชนิดกัน
อืม
หนึ่งสี่สองแปด คือนี้คือพอดีไม่ไม่ไม่ได้จดไว้นะครับไม่รู้ว่าเรียงลำดับเป็นยังไงแต่มีเจลาติน
อืม
อ่ะมีเจลาติน หนึ่งสี่หนึ่งห้ามีกัวกัม
อืม
เป็นอ่ากัวกัมชนิดหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดเป็น อ่าเอ่อคาราจีแนน
อืม
คาราจีแนนกับกัวกัมเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนถือว่าเป็นไฟเบอร์อ่ะดี
อืมอืม
อ่ะตัวนี้มันช่วยให้ความหนืดนะครับมันช่วยให้ให้ความหนืดของผลิตภัณฑ์เช่นจากนมใสๆเนี่ยเอาใส่ตัวนี้ไปมันจะข้นขึ้นมันจะหนืดขึ้น
อืม
อ้าวเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้อ้าวใช้ได้นี่
อืม
แต่สิ่งที่อาจจะยังหาความรู้ไม่มากพอด้วยแล้วก็ไม่ได้ศึกษามาทางนี้แต่ก็สงสัยว่าไอ้ modified starch เนี่ย สกัดมาจากแป้งมันสำปะหลังเอามาแปลงรูป เข้าไปแล้ว มันดูดซึมไหม ถ้าดูดซึมแล้วมันก็จะกลายเป็นปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เยอะขึ้น เอาแทนที่เราจะได้ไขมันอิ่มตัวจากนมวัวกลับกลายเป็นเปลี่ยนเป็น แป้งเยอะขึ้น
อืม โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับในกระบวนการอาหารที่เป็น อุตสาหกรรมนี่ เออมันน่าคิดสลับซับซ้อนเหมือนกันนะ
อ่ะอย่างโยเกิร์ตถ้วยนี้ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
ตัวโยเกิร์ตที่ไขมันต่ำจะอยู่ที่ประมาณสองกรัมต่อหนึ่งถ้วย แล้วตัวที่ เอ่อไม่ได้สกัดเอาไขมันออกมันจะอยู่ที่เก้ากรัมต่อถ้วยเมื่อคูณเป็นแคลอรี่ไปก็เลยทำให้ดูแคลอรี่เหมือนเยอะ นะครับ เลยทำให้ดูแคลอรี่เหมือนเยอะคือถ้าดูส่วนตัว วิธีการเลือกอันแรกดูปริมาณน้ำตาลนะครับถ้าใครกินโยเกิร์ตทุกเช้า ดูปริมาณน้ำตาลแล้วก็ เอ่อดูว่าจุลินทรีย์มีสายพันธุ์อะไรบ้าง
อืม
ถ้าเป็นไปได้อยากกินไขมันอิ่มตัวมากกว่า สารปรุงแต่งที่แอดเข้าไป
อืม
มากกว่าเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมากกว่าไม่ต้องผ่านการปรุงแต่งทั้งหลาย
อืม
อ่ะ แล้วก็ตัวที่แทนไขมันกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มโปรตีนมักจะเป็นกลุ่มที่ เอาสกัดมาจากเวย์อีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆมีมีที่ใช้ที่ไหนบ้างเนี่ยเออผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษาตรงนี้นะครับเพียงแต่บอกว่าเออมันมีตัวโปรตีน และกลุ่มที่สามก็คือเป็นกลุ่มดัดแปลงจาก ไขมันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย อุตสาหกรรมต่างประเทศใช้ทอดมันฝรั่ง
อืม
ที่บรรจุใส่ถุงก็ดีใส่ขวดกระบอกอย่างนี้ก็ดีจะใช้น้ำมันตัวนี้นะครับซึ่งน้ำมันตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นน้ำมันที่ไม่ดูดซึมทางเดินอาหาร แต่จะไปรบกวนจุลินทรีย์ในลำไส้ไหมยังไม่มีใครบอก อ่ะคือโครงสร้างของมันเนี่ยมันจะใหญ่มากเลย แล้วร่างกายเรา มีเอนไซม์ไลเปสก็จริงแต่ไม่สามารถย่อยโมเลกุลนี้ได้มันเลยไม่ถูกดูดซึมเขาก็เลยเคลมว่าอ้าวไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่เขามี น้ำมันที่ใช้ทอด อ่าน้ำมันที่ใช้ทอดอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ น้ำมัน ที่เราใช้ใน ครัวเรือน อ่าเขาบอกว่าตัวนี้โมเลกุลใหญ่ไม่ถูกดูดซึม แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าโมเลกุลใหญ่พวกนี้ถ้าเอาไปทอดด้วยความร้อนสูงๆมันจะแตกตัวออกมาไหม แตกตัวเป็นลักษณะไหนเปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์เท่าไหร่ อ่ะ เนาะก็อันนี้เป็นความรู้เสริมไปก็แล้วกันว่าถ้าเขาเห็นว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาจะใส่สารตัวอื่นเข้าไปในนั้น
อืมโหนี่นั่งฟังไปก็นั่งวิเคราะห์ตามไปนะครับว่า เราในฐานะผู้บริโภคเวลาเราเข้าไปหยิบอาหารสัก ขนมเครื่องดื่มอะไรสักอย่างที่จะเอาเข้าปากเนี่ย ไอ้ที่ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไม่เคยดู
เออ เมื่อกี้พี่หมอต้นพูดถึงอ่ะโอเคไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่ะพักไว้ก่อนนะแล้วก็มาดูเรื่องน้ำตาลใช่ไหมว่ามีน้ำตาลเยอะขนาดไหนปริมาณอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นหน่วยกรัมเนาะคงไม่ถึงขนาดมิลลิกรัมหรอกกรัมว่าเท่าไหร่อ่ะแล้วอันต่อมาดูในรายละเอียดหน่อยว่าน้ำตาลนั่นเป็นอ่ะมันเป็นน้ำตาลอะไร น้ำตาลเอ่อน้ำตาลแท้หรือน้ำตาลอะไรเนี่ยอันนี้ใช่ไหมครับในส่วน
อ่ะอย่างในตรงนี้เนี่ยเขาใส่น้ำตาลแท้ด้วยสี่กรัมอ่ะดูเหมือนน้อยจริง แต่เขาต้องใส่สารให้ความหวานตัวอื่นด้วยเพราะคนไทยติดหวานไม่งั้นโยเกิร์ตจะเปรี้ยว
อืม
เขาใส่สตีเวียกับอัลซิแฟมเค
อืม สตีเวียเนี่ยโอเคนะแต่ไอเอล อะไรนะ
อัลซีแฟมโพแทสเซียมหรืออัลซีแฟมเคนะครับ ใช่ไหม
อืม
เออใช่ อัลซีซัลแฟมเค ตัวนี้ก็เป็นสารให้ความหวานตัวหนึ่งที่รบกวนจุลินทรีย์ในลำไส้เหมือนกันจะเจอในกลุ่มน้ำอัดลมที่
ไม่
ไม่มีน้ำตาล เขาจะใช้ตัวนี้เป็นสารให้ความหวาน
อืม
ซึ่งสารพวกนี้มันไปรบกวนจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้สมดุลมันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะขึ้น
อืม อืม อืม
จุลินทรีย์ดีๆมันช่วย กระตุ้นสร้างสารออกมา ทำให้ยับยั้งความความหิวได้
อืม อืม
คนอ้วนๆคนคนผอมๆเนี่ยกับคนรูปร่างดีหน่อยเนี่ยจะ มีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่แตกต่างกัน
อืม โอ้โห สุดท้ายนี่ไอ้คำนึกถึงคำ you are what you eat นี่นึกขึ้นมาเลยว่าอะไรที่เอาเข้า เข้าปากไปนี่ก็คือตัวที่ ตัวที่บ่งบอกสุขภาพร่างกายเราเลยนะ
เออพูดไปพูดมาเนี่ยก็ลำบากใจในการหยิบซื้อเนาะแต่ทำไงได้เราก็ไม่สามารถจะทำเองได้
ไม่ เออเมื่อกี้นี่ฟังไปปุ๊บอ่ะโอเคผมนั่งนึกนะว่าอ่ะโอเคสารให้ทดแทนความหวานเนี่ย ในมุมผมนะไอ้อย่างแรกเราดูกันเรื่องว่ามันกระตุ้นอินซูลินไหมอ่ะแต่พอพี่หมอต้นพูดถึงเรื่องไอ้ ส่งผลต่อ gut dysbiosis อ้าวเฮ้ยเออมันก็จริงเว้ยมันก็มีผลต่อเรื่องอื่นด้วยเว้ย โอ้แล้วยังไม่นับรวมว่า ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ เออแล้วทำไมมันถึง มันไม่มันไม่ใช่ไขมันก็จริงนะแต่มันเป็นตัวอื่นที่ทำให้ ทำให้ให้เนื้อมันมีความเป็นมูสเป็นความเป็นข้นหนืดคล้ายๆกับมีไขมันเนี่ย มันดีกับร่างกายหรือไม่ดีหรือว่าทำแบบไม่ส่งผลอันนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหนี่พูดไปพูดมานี่ก็เริ่ม <laughs> เริ่มแบบเฮ้ยแล้วเราจะหยิบอะไรมากินดีวะเนี่ย
อ่ะสรุปง่ายๆก็คือว่า เราอย่าไปดูแค่ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ดูน้ำตาลและแป้งตรงนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อความอ้วนเรามากกว่า แคลอรี่เนี่ยผมให้เป็นรองนะ
อืม อืม
คือถ้าเราเอาของพวกนี้เนี่ย
อืม
มากินหลังมื้ออาหารเนี่ยมันจะช่วยลดความเลวร้ายของการหลั่งอินซูลิน วิธีการที่เราจะอ้วนไม่อ้วนเนี่ย
อืม
เราจะต้องควบคุมการหลั่งอินซูลินไม่ใช่คุมไม่ใช่ควบคุมระดับน้ำตาลที่กินเข้าไป
อืม
อย่างเช่นน้ำตาลสิบกรัมจากผลไม้หรือจากขนมหวานที่เรากิน ถ้าเราดูด ดูดเป็นน้ำสิบนาทีหนึ่งกรัมสิบนาทีหนึ่งกรัมเนี่ยมันส่งผลเสียมากกว่าที่เรากินสิบกรัมหลังอาหาร
อืม อืม อืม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 คือแบบทันทีทีเดียวให้จบจบไป ไม่ใช่แบบว่ามาซอย
ทีเดียวให้จบแล้ว ทีเดียวให้จบแล้วให้ตับอ่อนได้พักเนี่ยมันดีกว่าไป
อืม
กระตุ้นมันตลอดเวลาก็เปรียบกับเหมือนเราเวลาเรากินข้าวก็เปรียบเสมือนเราสปรินต์เหมือนเราวิ่งเร็ว
อืม อืม
เวลาเราวิ่งเร็วสักชั่วโมงนึงที่กินเนี่ยเราควรจะหยุดพักถูกไหม
อืม อืม
เออแต่ในความเป็นจริงชีวิตของคนเราเดี๋ยวนี้ก็คือ วิ่งหนึ่งชั่วโมงเสร็จ
อืม
วิ่งเหยาะเหยาะอีกสามชั่วโมง วิ่งอีกหนึ่งชั่วโมงวิ่งเหยาะเหยาะอีกสี่ชั่วโมง วิ่งหนึ่งชั่วโมง
อืม อืมอืมอืม
คือมันไม่ได้หยุด ก็เลยเป็นที่มาของอินซูลินมันก็
อืม
ขึ้นตลอดเวลาขึ้นเสร็จอ่า
อืม
วิ่งเหยาะๆก็ขึ้นอยู่ในระดับสูงอยู่
อืม
พอกินปั๊บอาชูขึ้นมาอีก นะครับมันก็เลยทำให้อินซูลินเราออกมาเยอะ
อืม
ยิ่งอินซูลินออกมาเยอะยิ่งอ้วนเยอะแล้วก็ทำให้ตับอ่อนทำงานหนักในอนาคตก็คือเป็นเบาหวาน
อืม อืมโอ้โหนึกภาพออกเลย อืม มันเหนื่อยสะสมอ่ะอืม <chuckles> โอ้โห เมื่อกี้พี่หมอต้นพูดมาก็นึกภาพตามเลยนะโอ้โห ยกตัวอย่างได้เห็นภาพชัดมากเลยครับอืมเป็น คือนอกจากแค่เรื่องอ้วนแล้วเนี่ยยังส่งผลต่อเรื่องโอกาสความเสี่ยงที่จะเพิ่มมากขึ้นของการเป็น เอ่อดื้อต่ออินซูลินหรือว่าเบาหวานอีก อืม โอ้โห เราได้ประโยชน์มากเลยครับคือวันนี้สรุปแล้วก็คือเวลาเราจะดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อ่าอาหารขนมทุกอย่างอะที่เราเอาเข้าไปเข้าไปกินในร่างกายเนี่ย ไม่ใช่แค่ดูว่าไขมันมีเท่าไหร่อันดับต่อมาคือดูว่ามีน้ำตาล ปริมาณเท่าไหร่ และอันถัดมาก็ดูว่าน้ำตาลนั้นอ่ะเป็นน้ำตาลประเภทอะไร แล้วถัดมาค่อยดูเรื่องแคลอรี่อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่หมอต้น
ผมดูน้ำตาลเป็นอันดับหนึ่งครับไขมันเนี่ยท้ายๆเลย
เออคล้ายของผมเลยนะเออ
ว่า เวลาหยิบบาร์อะไรขึ้นมาหยิบเครื่องดื่มหยิบอะไรขึ้นมาดูน้ำตาลเป็นอันดับแรกเลยครับ ว่าน้ำตาลเยอะแค่ไหน
อืม แล้วแล้วถ้าเกิดพี่หมอต้นอันนี้อันนี้คือถามกันนะสมมติว่าอย่างที่สองพี่หมอต้นดูอะไรครับ ถ้าสมมติอย่างแรกดูน้ำตาลใช่ไหมครับอย่างที่สอง
ดูแคลอรี่โดยรวมของสิ่งที่เราจะกินอันนั้นว่ามันปริมาณเท่าไหร่
อืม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  ก็คล้ายๆกันแต่ผมพอเราดูปุ๊บเราก็ดูด้วยสายตาว่าอันนี้มันเป็นอาหารประเภทไหนอะ ถ้ามันอ่าอยู่ในกลุ่มพลังงานอะไรพวกนี้นะแล้วก็พอกะกะเอาว่าเออปริมาณแคลอรี่ก็ประมาณนี้
อ๋อเกือบลืมอย่างหนึ่ง สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ นมไขมันต่ำ นมพร่องมันเนย
อืม
นมหนึ่งแก้ว สองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย แม้ว่าจะเป็นไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นมพร่องมันเนยนะครับ มีน้ำตาลอยู่ สิบสอง กรัมนะ
อืม อืม
เวลาเราไปสั่งกาแฟ อ้าว ขอใส่ นมพร่องมันเนย น้ำตาลเท่าเดิมครับ ที่พร่องไป ตัวปริมาณที่ไม่ได้เยอะมาก แต่น้ำตาลเท่าเดิม ถ้าจะให้ดีกินกาแฟดำดีกว่า โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ย คือเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงนมวัวทุกชนิดเลย เพราะว่านมวัวทุกชนิดเนี่ยเอ่อตัวไขมันอิ่มตัวพลังงานมันสูง ถ้าเอามาใส่กาแฟสักนิดๆหน่อยๆเนี่ยอ่ะพอได้ แต่ถ้าจะดีคือกาแฟดำดีที่สุด แต่ไม่แนะนำให้กิน ดื่มนม เป็นแก้วสองแก้วก่อนนอนนะครับ
อืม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 
จริงๆสองแก้วเนี่ยน้ำตาลยี่สิบสี่กรัมกระตุ้นอินซูลินเยอะมาก และยิ่งทำให้ท่านอ้วน ในกลุ่มเด็กก็เหมือนกันนะครับ คือ ผมอะไม่ค่อยแนะนำให้เด็กๆดื่มนมก่อนนอน
อืม
ถ้าอยากดื่มนมอาจจะดื่มช่วงกลางวันอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าดื่มนมก่อนนอนเด็ดขาดเลย เพราะถ้า เด็กดื่มนมก่อนนอนมันกระตุ้นการหลั่งอินซูลินปั๊บโกรทฮอร์โมนมันจะถูกกดให้หลั่งออกมาน้อย
อืม อืมอืม
สรุปเด็กที่กินนมเนี่ยกลายเป็นเด็กที่พองด้านข้าง แทนที่จะยืดได้ กลับกลายเป็นอย่างนั้นไป
มันกลายเป็นตรงกันข้ามเลยนะ คือความคาดหวังของพ่อแม่ที่สอนลูกก็คือ อ้าวดื่มนมนอนตื่นมาสูง
อ้าว
แต่
แล้ว คือนม ไม่เถียงว่าปริมาณสารอาหารเยอะ ทั้งวิตามินแร่ธาตุ ทุกๆอย่างเยอะ แต่ข้อเสียมันก็มีข้อจำกัดของมันก็มี อ่าน้ำตาลสูง นะครับ มีแลคโตส บางคนที่มียีนที่สร้างเอนไซม์แลคเตสไม่ค่อยได้ พวกนี้มันก็จะทำให้เกิดจุลินทรีย์ในลำไส้ผิดปกติ แล้วก็เกิดภาวะลำไส้รั่ว มี สิวขึ้น มีผื่น มีอะไรสารพัดในลูกหลานของท่านเนี่ย เป็นได้
อืม
อ่า อันนี้ก็ต้องระวังด้วย แม้ว่าจะเป็นตัวที่ปราศจากแลคโตส นั่นก็แปลว่าเขาใส่แลคเตสมาแล้ว
อืม
ใส่แลคเตสมาแล้ว แล้วก็ย่อย แลคโตสออกเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวสองตัวก็คือกาแลคโตสกับกลูโคสให้ท่านเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไม่ได้ต่างกันเลยครับ เพียงแต่ว่าเขาย่อยน้ำตาลให้ท่านแล้ว ความหวานหรือว่ามันเท่าเดิมอ๋อที่สำคัญก็คือไอ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ยมันหวานน้อยกว่า น้ำตาลทราย
อืม
แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าน้ำตาลทรายหวานร้อย
อืม
น้ำตาลในนมหวานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหวาน แต่จริงๆน้ำตาลเท่ากัน
อืม เออ ฟังแล้วก็คิดเลยนะว่าสมมติไปสั่งกาแฟแล้วก็ สั่งเขานะหวานน้อยเพิ่มนมอืมอืมสุดท้ายก็ได้น้ำตาลเท่าเดิม
เพิ่มนมเพิ่มวิปครีมเพิ่มไซรัป
เออ
เออ
อืม เอ้ยไหนๆจะเอาดีก็ให้ดีที่สุดเลยแล้วกันเนาะ สั่งเป็นกาแฟดำไปเลยหรือบางทีถ้าเกิดว่าท่านจะ อืม ก็ใส่นิด
นี่กาแฟปั่นกาแฟปั่นในตัวอ้วนเลยฮะ น้ำผลไม้ปั่นเหมือนกัน
ๆอืม
แม้จะใส่กากนะครับแต่ว่าท่านไม่สามารถดูดหมดภายใน ห้านาทีได้ บางคนดูดชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
มันก็กระตุ้นอินซูลิน
อืม
อ้วนกันตลอดเวลา
อืมโอ้โหนี่แอบโชว์ทริคในการสั่งก็คือ พยายามอย่าสั่งเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มปั่น ยกเว้นอันนี้ผมยกเว้นนะ
เครื่องดื่มเย็นยังพอได้ เครื่องเครื่องดื่มเย็นยังพอได้เพราะว่ากาแฟบ้านเราเนี่ยน้ำแข็งเต็มแก้ว
อ่าอ่าอ่า
ดูดแป๊บเดียวก็หมดแล้วน้ำแข็งแทบจะไม่ลดเลยครับ
เฮ้ยถ้าถ้าสมมติเอานี้ผมสมมติเล่นๆนะครับสั่งเป็น อเมริกาโน่ <laughs> ไม่หวานเลยแต่ปั่นโอ้โหนี่จะมีใครสั่งไหม
มันไม่อร่อย มันไม่อร่อยครับมันไม่หวานมันไม่มันกิน กินไม่ได้อ่ะ
อ่าก็รสขมขมเฟื่อนๆเพียงแต่ว่ามันเป็นแบบเป็นมูสเป็นสมูทตี้ เออเออน่าเออน่าลองนะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวลองดูซิเอ๊ะถ้าเกิดสั่งไปเขาคงงงงงแน่เลย อเมริกาโน่เย็นปั่น ไม่หวานเลยไม่ใส่นม เออเออนึกแล้วก็น่าลองเลยไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ
อ่ะสรุปว่าประเด็นที่เราได้จากวันนี้ก็คืออย่าเป็นทาสการตลาดของคำว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ดูน้ำตาลด้วยว่าน้ำตาลต่อหน่วยบริโภค
อืม
เท่าไหร่แล้วก็ต้องดูด้วยว่าไอ้หน่วยบริโภคเนี่ย
อืม
มันทั้งซองหรือว่ามันครึ่งซอง
อืม
หรือว่ามันครึ่งครึ่งครึ่งขวด
เออ
สำคัญมากเลยเราก็ไม่จะโดนหลอกอีกตรงนี้
จริงจริง เออจริงไอ้ตรงนี้ก็สำคัญนะโอ้โหนี่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเอารูปฉลากขึ้นนี่จะโดนหรือเปล่าเนี่ย
นมนมขวดหนึ่งห้าร้อยมิลลิลิตร ฉลากบริโภคเขาเขียนแค่หนึ่งแก้วนะครับเขาไม่ได้เขียนหนึ่งขวด
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ต้องขยาย
ถ้าเราดื่มนม ถ้าเราดื่มอ่า ส่วนใหญ่ณตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูฉลากในนมสดในบ้านเราที่ขายเป็นขวดเนี่ยเขาจะขายตอนหนึ่งเขาจะเขียนข้อมูลต่อหนึ่งหน่วยบริโภคสองร้อย
อ่า
มิลลิลิตร สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยน้ำตาลประมาณสิบ
สองร้อย อืม
แต่ขวดนั้นน่ะมีอยู่ห้าร้อยถ้าขวดกลางนะถ้าขวดใหญ่ก็มีเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ไม่ใช่ระดูดทีหมดห้าร้อยนี่โอ้โห
อืม
น้ำตาล ยี่สิบสี่ กรัมนะครับ หกช้อนชานะสูงมาก อย่าถูกหลอกด้วยฉลากตรงนี้
อืมโห โอ้โหนี่สำคัญมากเลยนะครับ คือบางคนอ่านฉลากเขาเรียกว่าอ่ามีความรู้ระดับหนึ่งอ่านฉลากเป็น แต่ปุ๊บอ่ะมันยังไม่ครบไงมันดันไม่เข้าใจไม่ครบเข้าใจว่าเฮ้ยโอเคซัดเต็มขวดมาอย่างงี้ซัดหมด
อืม
ปรากฏมันมันไม่ใช่แค่หน่วยบริโภคเดียวไง <chuckles> อืมโอ้โหอันนี้ต้อง
หรือบางครั้งก็แบบว่า หนึ่งถุงควรแบ่งกินสามครั้งเขาจะเขียนหนึ่งส่วนสามมา
อืม
ทำให้เราชะล่าใจโอ้โหแคลอรี่นิดเดียว
อืม
ไขมันนิดเดียวน้ำตาลนิดเดียวเองกินได้แต่เรากินทีเรากินหมดถุง
อืม
เราลืมคูณสาม
<laughs> Family Pack เคยเห็น Family Pack <chuckles>
คือถ้าในช่วงตอนเย็นในช่วงเอ่อ ก่อนนอนและหิวเนี่ยแนะนำเป็นถั่วจะดีกว่าถ้าคุณไม่ได้แพ้ถั่วนะครับหรือว่าไม่ได้มีเอ่อ ลิ leaky gut หรือว่ามี food allergy ไอ จี จี ต่อถั่วเนี่ยเป็นถั่วดีกว่าถั่วลิสงถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้เลยครับ สักกำหนึ่งก็พอนะครับไม่ใช่หนึ่งถุง
อืม <chuckles> ธัญพืชได้ไหมครับพี่หมอต้นถ้าเป็นพวก ถ้าเป็นพวกธัญพืชได้ไหมครับ
อร่อยไหมล่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ธัญพืชจะเอาไว้โรย
ถ้ากินของ อ่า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 
จริงๆเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็จะเป็นธัญธัญพืชอย่างหนึ่ง หรือว่าเราจะไปนั่งกิน เม็ดทานตะวันเมล็ดฟักทอง
อืม
อ่าอันนี้ก็ได้นะครับ
อืมอืม
แม้จะมีตัวคาร์โบไฮเดรตก็ส่วนใหญ่ไปกักใยไม่ค่อยกระตุ้นอินซูลินเท่าไหร่
อืม อืมอืมอืม เออเฮ้ย คุยไปคุยมานี่ก็แตกประเด็นมาถึงเรื่องนี้เลยนะอืม <chuckles> โอ้แต่ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังถ้าฟังไปเนี่ยยังไงก็เป็นประโยชน์แน่นอนอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข้ามไปช่วงถัดไปก็สรุปแล้วกันเนาะอย่างที่พี่หมอต้นเล่าไปเมื่อกี้แหละก็คือเราจริงๆแล้วถามว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะตอนเริ่มแรกเนี่ยใครเป็นคนคิดอะ เนาะ <chuckles> ไม่รู้ใครเป็นคนคิดที่อยากจะให้ให้คนผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจ อ่าแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเริ่มมีความรู้เริ่มมีโอกาสได้เข้ามาดูมาฟังเนี่ยก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกันนะคุณสิ่งที่คุณจะต้องควรที่จะต้องดูก็ต้องดูเรื่องน้ำตาลว่ามีเท่าไหร่ นะดูว่าแคลอรี่มีเท่าไหร่ไม่ใช่ดูแค่ว่าไขมันแล้วกินเข้าไปจะกลายเป็นไขมัน นะครับ โอ้แล้วก็เรื่องอื่นๆนี่อีกเยอะแยะเลยที่เราแตกประเด็นออกมา โอเคพี่หมอต้นมีตรงไหนเสริมไหมครับก่อนที่จะข้ามไปสู่ช่วงถัดไป
ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปก็ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามมาสู่ช่วงถัดไปนะครับ โอเค อ่าโอเคครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับแล้วอยากจะหาอาหารเสริมตัวหนึ่งที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอ่ะบางคนถามว่าอ้าวเมื่อกี้ก็แอสตาแซนทินก็ antioxidant นี่อ่ะใช่ คือ สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันมีหลากหลายครับ แล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกันการทำงานการออกฤทธิ์ที่มันแตกต่างกันโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยคือสารต้านอนุมูลอิสระที่มันออกฤทธิ์แล้วมันก็เด่นในด้านที่อยู่ในส่วนที่เป็นส่วนที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียมันคือ ส่วนเล็กๆนะครับในเซลล์ที่ทำหน้าที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์อ่ะทีนี้ถามว่ามันสำคัญยังไงคุณก็ลองนึกภาพดูว่า ถ้าบ้านคุณไฟดับมือถือแบตหมด รถไม่มีน้ำมันทุกอย่างอ่ะโลกเนี้ยทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยพลังงานทั้งหมดรวมแม้กระทั่งร่างกายคุณด้วย ถ้าร่างกายคุณมีความมีมีกระบวนการในการผลิตพลังงานที่สมบูรณ์นะแน่นอนว่า อย่างน้อยๆอ่ะมันมีวัตถุดิบไปทำอย่างอื่นที่มันได้สมบูรณ์ถูกต้องไหมครับทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่อง เอ่อผิวเรื่องมันการทำงานของสมองระบบ ภูมิต้านทานทุกอย่างเลยเพราะมันเป็นอย่างน้อยๆอย่างเริ่มต้นก็คือการพลังงาน สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอาหารเสริมโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทสามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท Wellness ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ